การเห็นที่ยอดเยี่ยมที่สุดในบรรดาการเห็นทั้งหลายก็คือการเห็นตถาคตการเห็นพระพุทธเจ้าหรือการเห็นสาวกของตถาคตเราเองในแต่ละวันเนี่ยเราได้มีการเห็นที่ยอดเยี่ยมแบบนี้บ้างไหมการเห็นตถาคตหรือเห็นพระพุทธเจ้าก็คือการเห็นธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นแหละเพราะว่าพระพุทธองค์ท่านปรินิพพานไปแล้วเพราะนั้นการเห็นตอนนี้ก็คือการเห็นคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือการเห็นสาวกของตถาคตผู้ที่พร่ำสอนคำสอนของพระพุทธเจ้าคือการเห็นที่ยอดเยี่ยมที่สุดในบรรดาการเห็นเราจะเห็นช้างแก้วเห็นม้าแก้วเห็นแก้วมณีหรือเห็นของสวยของงามของเล็กของใหญ่เห็นสิ่งที่ตื่นตาตื่นใจในทางโลกหรือเราเองไปเห็นสมณพราหมณ์ที่เห็นผิดปฏิบัติผิดพระพุทธองค์นั้นตรัสว่าการเห็นแบบนี้เป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชนไม่ประเสริฐไม่ประกอบด้วยประโยชน์การเห็นแบบนี้ไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดไม่เป็นไปเพื่อความดับเพื่อความสงบระงับหรือเพื่อความรู้ยิ่งหรือเพื่อตรัสรู้เพื่อนิพพานเพราะว่าเราเองก็เห็นเห็นไปเพื่ออะไรไปเพิ่มกามเพิ่มราคะโทสะโมหะมากขึ้นแต่ถ้าผู้ใดมีความรักที่ตั้งมั่นมีศรัทธาไม่หวั่นไหวมีความเลื่อมใสอย่างยิ่งการได้เห็นพระตถาคตหรือพระพุทธเจ้าหรือการได้เห็นสาวกของพระตถาคตเนี่ยลักษณะแบบนี้คือการเห็นที่ยอดเยี่ยมเป็นการเห็นที่ดีที่สุดหรือยอดเยี่ยมที่สุดกว่าการเห็นทั้งหลายเพราะว่าการได้เห็นพระตถาคตหรือการได้เห็นพระพุทธเจ้าหรือการได้เห็นสาวกของพระพุทธเจ้าเนี่ยจะเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์เป็นไปเพื่อก้าวล่วงความโศกความร่ำไรรำพันเป็นไปเพื่อความดับทุกข์เป็นไปเพื่อความดับโทมนัสคือความทุกข์ใจหรือความเสียใจเป็นไปเพื่อบรรลุญายธรรมคือธรรมที่ควรรู้ก็คือสัจจะความจริงสามารถบรรลุสัจจะความจริงคืออริยสัจสี่ทำให้แจ้งซึ่งนิพพานได้